สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะทำผลไม้เป็นละมุดกับละมุดสมูทตี้ แล้วก็มีองุ่น มีอะไรอีกนะ มีเป็นกล้วยหอมนมสดนะคะ ถ้ายังไงก็รอติดตามรอดูได้ วันนี้เราจะมีน้องเมษามาช่วยนะคะ เดี๋ยวจะมาเตรียมวัสดุก่อน เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกกัน ปอกให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะนี่ก็ปอกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมเอาเมล็ดของละมุดออกด้วยนะคะ นี่เมล็ดของเขา อันนี้เราจะหั่นพร้อมปั่นนะคะ ก็เลยจะหั่นละเอียดนิดนึง ก่อนอื่นเราต้องล้างมือก่อนเลย ล้างมือล้างมือโหล้างละเอียดมาก นี่คือการล้างมือถูกวิธีนะคะ เมื่อกี้ไปเล่นอะไรมาเอ่ย
ไปเล่นทราย
เด็กๆนี่เขาเล่นทรายนี่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ดีกว่าดูโทรศัพท์หรือว่าดูเป็นแท็บเล็ตดูทีวีค่ะ แนะนำเลย เรียบร้อยนะคะ ให้เลือกก่อนว่าเราจะทำละมุดหรือองุ่นหรือกล้วย
เอาละมุดค่ะ
เอาละมุดเนาะ แต่ละมุดมีสองอย่างนะ คือละมุดธรรมดากับละมุดนมสด
เป็นนมสดก็ได้ค่ะ
ละมุดนมสดเนาะ ละมุดนมสด ตั้งโถไว้ก่อน นี่นะคะ ตั้งโถไว้ก่อน ทำเอาละมุดใส่นะคะ อันนี้คือละมุด3ลูก ล้างเรียบร้อย ปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ เอาให้สุกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เมษาเติมนมข้น 45 ml อันนี้ได้แล้วนะคะ 45 ml ใส่เลย หมดแล้วนะ โอเคค่ะ ถัดไปนะคะเป็นนมข้นจืด นมข้นจืดเราใช้ 50 ml โอเค 50 ml แล้วนะคะ ใส่เหมือนเดิมเลย น้ำแข็งนี่นะคะ เราก็จะใช้เป็นประมาณ 22 ออนซ์ก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะปั่น โอเคนะคะ เราก็จะได้ละมุดที่ละเอียดแล้ว หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ละมุดปั่น แล้วก็เราก็จะทำไอศครีมเหมือนเดิม อันนี้ละมุดนมสด เจอละมุดนมสดไปแล้ว เอ๊ะ ละมุดปั่นธรรมดาจะเป็นยังไงนะ ละมุด